ค่ะ เชิญพบกับนิทานหุ่นมือนะคะ วันนี้เสนอเรื่องกบเลือกนายค่ะ เชิญชมได้แล้วค่ะ ณ ทะเลสาบแห่งหนึ่งอันอุดมสมบูรณ์ มีกบอาศัยอยู่อย่างมีความสุข วันหนึ่ง พวกมันปรึกษากันว่า น่าจะมีกษัตริย์มาปกครองเราสองคนนะ พวกมันจึงไปร้องขอต่อเทพ เทพจึงโยนขอนไม้ก้อนหนึ่ง ลงมาในทะเลสาบแห่งนี้ พวกกบต่างตื่นเต้นดีใจ พากันขึ้นไปร้องรำทำเพลงบนขอนไม้อย่างสนุกสนาน กบอบอบอบเสียงกบดังแต่ไกล แต่หลายวันต่อมาเจ้ากบพากันเบื่อขอนไม้ที่ได้แต่ลอยน้ำไปลอยน้ำมา เจ้ากบจึงได้ไปวิงวอนให้เทพ ส่งกษัตริย์ลงมาให้ใหม่อีกครั้ง เจ้าเทพครับ ขอกษัตริย์องค์ใหม่ได้ไหมครับ อบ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 เทพจึงได้ส่งปลาไหลลงมา แต่ปลาไหลก็เอาแต่มุดอยู่ในรูดิน ไม่สนใจเจ้ากบ จึงทำให้เจ้ากบเบื่อ จึงไปร้องขอต่อเทพอีกครั้ง เจ้าเทพครับ อบอบอบขอกษัตริย์คนใหม่ได้ไหมครับ เทพก็ได้ส่งนกกระสาลงมา ให้กับเจ้ากบ พอนกกระสามา นกกระสาก็วิ่งไล่จิกกินกบ เจ้ากบวิ่งหนี ส่วนวิ่งไปวิ่งไป จนไปร้องขอต่อเทพอีกครั้ง เจ้าเทพครับช่วยด้วยช่วยด้วยนกกระสาจะจิกพวกเรา ทีนี้เจ้าเทพด้วยความรำคาญพวกกบ จึงกล่าวว่า หากพวกเจ้าไม่พอใจในความเป็นอยู่แบบเดิมของพวกเจ้า ก็เผชิญหน้ากับหายนะที่ร้องขอกันต่อไปเถอะ ทำให้เจ้ากบเสียใจ เป็นไงคะนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่รู้จักพอในสิ่งที่มีอยู่ ย่อมเกิดผลร้ายตามมาได้ค่ะ จบแล้วนะคะเด็กๆ